สวัสดีครับ พ้อกันอีกคลิปหนึ่งแล้วครับ อืม นับจากคลิปนี้ไปผมก็สิได้มาเฮ็ด คลิปที่ผมเคยบอกไปแล้วว่าสิมาเฮ็ดสิมาเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับ ประสบการณ์เกี่ยวกับความรู้ ในเรื่องอดีตเรื่องราวผมที่อยากบันทึกไว้เนาะครับเนาะแบบคลิปก่อนน่ะ มื้อนี้เราก็สิมาเว้ากัน เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาก็สิ เริ่มแรกด้วยคลิป ที่ผมได้ปรึกษากับรุ่นพี่ เพิ่นแล้ว เพิ่นบอกว่า สามารถนำไปออกได้บ่เป็นหยังบ่เป็นเรื่องเสียหายว่าซั่น เอ่อคันเสียหายเดี๋ยวเพิ่นรับผิดชอบเองว่าซั่น ผมฟังเบิ่งแล้วก็เออบ่บ่น่าสิบ่น่าสิผิดเนาะครับเนาะ คลิปนั้นก็คือเอ่อเรื่องราวของทหารม้า บางท่านก็สิสงสัยว่าว่าคือมาแปลกแท้มื้อนี้ คือจั่งมาเว้าเรื่องของทหารม้า ระวังเพิ่นเครียดเอาเด้อว่าซั่นเพิ่นสิเล่นงานเด้อว่าซั่นโอ้บ่ครับผมก็ถามรุ่นพี่แล้วล่ะผมฟังเบิ่งก็บ่น่าสิบ่น่าสิผิดดอกเนาะ อืม เพิ่นก็บอกว่าบ่มีปัญหาเพิ่นรับประกัน เรื่องนั้นก็คือ เรื่องราวของทหารม้านี่เพิ่น เวลาเพิ่น ทำงานนี่รับราชการไปได้จักระยะหนึ่งนี่ เพิ่นสิ มีการไปศึกษาเพิ่มเติมครับ ศึกษาเพิ่มเติมอยู่ โรงเรียนทหารม้าค่ายอดิศรจังหวัดสระบุรี ก็มีวิชาต่างๆสิเป็นช่าง บ่ว่าสิเป็นวิชาช่าง วิชาในสิบขั้นต้นในสิบอาวุโส ผู้ชำนาญการรถถังต่างๆเพิ่นสิมีอยู่ หลักสูตรไปเรียนครับเพิ่นสิคัดไปเรียน แต่ว่าในหลักสูตร ทุกหลักสูตรที่ไป เพิ่นว่าต้องมีหลักสูตรหนึ่งที่ขาดบ่ได้เลย นั่นคือหลักสูตร ขี่ม้าครับ ทหารม้าสิมีอยู่สองอย่างคือทหารม้า รถถังทหารม้ายานเกราะ กับทหารม้าแบบทหารม้าเป็นตัวนี่ม้าเนื้อนี่ม้าเขาขี่กับกับสี่ขานี่กับทหารม้าเขาเอิ้นม้าเนื้อ นี่ รุ่นพี่เพิ่นบอกเพิ่นบอกว่า รถถังนี่ ทหารขับรถถังนี่ไปเรียนรถถังนี่บ่เท่าใดดอกว่าซั่น คันมันเป็นหยังมาคันเกิดอุบัติเหตุมานี่เฮาแค่ยกขาออกว่าซั่น ยกขาออกแล้วก็ดึง คันบังคับ บ่ให้มันแล่นต่อไป หรือว่าเหยียบเบรกมันก็สามารถสิอยู่ได้แล้วว่าซั่น แต่ว่า ม้าเป็นตัวนี่บังคับบ่ได้อีหลีว่าซั่น คันคนบ่เก่งบ่มีความรู้นี่เอาบ่อยู่เด้ว่าซั่นเพราะว่าม้ามันเป็นสิ่งที่มีชีวิตคือเฮานี่ล่ะ มีเครียดมีบ่พอใจมี ดีใจคือคนนี่ล่ะว่าซั่นมันสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมคือกันเพิ่นว่าเนาะ อืม แล้วไป ซุ่มไปเรียนเนี่ยซุ่มไปเรียนนี่ก็ปฏิเสธบ่ได้เด้ สิปฏิเสธวิชาขี่ม้าบ่ได้เด้ต้องไปเรียนทุกคนครับต้องผ่านหลักสูตรจนทุกคนมันต้องไป อืม ผมก็เลยถามว่ามันมันสิไปยากหยังขี่ม้าซื่อๆอยู่นำตไอ้ชายหาดก็คือยังเห็นเขาขี่กันอยู่ว่าซั่น ผู้เฒ่าผู้แก่ก็ขี่ได้เด็กน้อยก็ขี่ได้ เขาเพิ่นก็บอกว่าโอ้ยบ่แม่นอันนั้นมันมีคนคุมอยู่นั่นน่ะคนจูงม้าน่ะเขาคนคุมเขาเก่งแล้วก็ม้ามันเกิดมันลึงคนแล้วมันบ่ แล่นไปทั่วดอก อืมคันมันปกตินะเออ ผมก็เลยว่าเอาละหนังจีนเนี่ย ซุมหนังจีน มันสิไปยากอีหยัง เห็นพระเอกกับนางเอกมันขี่รถเอ้ยขี่ม้ามันซ้อนกันไปเฮ็ดตาหวานแล้วกันไปจูบกันทั้งม้าก็มีตัวมัน เพิ่นก็บอกว่าโน้นบ่น้องอย่าไปเข้าใจผิดนะอันนั้นมันเป็นม้าเขาม้าหุ่นเด้นั่นน่ะว่าซั่น ม้าหุ่นแล้วเขาก็ ทำท่าแล่นเอาพัดลมเปิดพัดลมให้ม้า ใส่ม้าคือจังมันผ่านลมไปบ่แม่นมันอยู่ซื่อๆเด้อเดี๋ยวนี้ว่าซั่นแล้วก็มีคนโยกโยกข้างล่างโยกโยกโยกคือจังม้ามันแล่นนี่ว่าซั่น โอ้ผมก็ว่ามันเป็นจังซั่นติว่าอืมนั่นล่ะต้อง เข้าใจเด้อม้ามันขี่จากเด้อบ่แม่นขี่ง่ายๆว่าซั่น คันขี่บ่เป็นนี่ เพิ่นสิสอนตั้งแต่ขึ้นม้าว่าซั่นครูฝึกครูฝึกขี่ม้านี่ เพิ่นสิสอนตั้งแต่ขึ้นม้าไป ม้ามันสิฮู้ทันทีเลยว่า ผู้ใดนี่สมควรสิได้ขี่หลังมันบ่มัน คันขี่ไปไปเฮ็ดบ่ถึงกับมันมันสิต่อไปนี่มันสิสิดลงเลยว่าซั่นไป สิดโดดบางเที่ยก็ ยกขาขึ้น ขาหน้าขึ้นขาหลังขึ้นจนเฮาอยู่บ่ได้ อืม นี่แหละคือความยากของมันแล้วก็ เวลาขี่ไปนี่ เวลาเขาขี่ไปมันสิที่แรกก็สิเริ่มตั้งแต่ขึ้นม้า หัดขึ้นม้าหัดหัดลงจากหลังม้า แล้วก็ สอนวิธีการเอาบังเหียนเขาเอิ้นบังเหียนน่ะเสียกไอ้เป็นหนังดอกเป็นหนังแล้วก็ ดึงไปทั้งซ้ายทั้งขวาให้มันไปซ้ายไปขวาได้คันบังคับมันเขาเอิ้นบังเหียน แล้วก็ พอตั้งแต่ขึ้นได้เขามีความชำนาญจังหน่อยก็คือในการย่าง ย่างอ้อมหม้องฝึกว่าซั่น ก็บ่เท่าใดครับ ต่อไปก็สิ มันวิ่งเลียบบัดนี้วิ่งเลียบคือแบบใด สงสัยว่าวิ่งเลียบแบบใด วิ่งเลียบก็คือย่างไอ้แบบแล่นต๊อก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 คือหมาคือหมามันแล่นซ่าๆนี่มันแล่นเล่นนำกันนี่ อันนั้นน่ะเขาเอิ้นว่าวิ่งเลียบ อืม ต่อไปก็สุดท้ายก็คือการวิ่งขโยกว่าซั่น วิ่งขโยกแบบใดวิ่งขโยกแบบก้าวขายาวๆเนี่ยบุ๊บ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 นั่นน่ะ คันคนบ่เก่งหรือว่าบ่มีความชำนาญนี่ ตกม้าได้ง่ายครับตกม้าลงมาเนี่ยมันธรรมดาบาดเจ็บสาหัสก็มีแขนหักขาหักก็มี เนาะ เพิ่นก็บอกให้ฟังรุ่นพี่เพิ่น เพิ่นก็เพิ่นก็บอกว่านี่แหละม้านี่มัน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 ยากตรงนี้ละ อืมมันบ่คือรถถังเด้ว่าซั่นรถถังนี่ รถถังนี่ คันมันเกิดอุบัติเหตุมาคันมันไปบ่ได้มันก็จอดจอดได้แต่ว่าม้านี่มันจอดไว้เด้ คันมันพยศมามันดิ้นมานี่ เพิ่นสิบอกว่าให้ กอดข้อม้าไว้เด้ กอดต้องกอดเป็นนี่นะบ่เป็นกอดบ่เป็นหัดข้อมันมันแล่นไปบักใหญ่เด้ครับนี่ โอ้เฮาก็ผมก็ได้ยินโอ้แม่นแม่นแม่นตรงก็พอดีละอยากได้ความรู้ไปเว้าให้ ออกคลิปให้ พ่อแม่พี่น้องได้ แฟนคลับเพิ่นได้ฮู้เนาะ อืม เพิ่นก็ว่า แล้วที่สำคัญเวลาเฮา ไปฝึกนี่มันสิม้ามันสิตื่นกันเด้ว่าซั่นบางเที่ยตื่นกัน เต้นโยกย้ายโยกย้ายวุ่นวายกันไปเบิด จนบางคนนี่ย้านไปเลยวันสมัยจากที่เฮาว่าเป็นธรรมดาที่แรกที่แรกคนหัดขี่ม้าที่แรกนี่ก็สิบ่บ่ย้านดอก พอจะไปเจอสถานการณ์จริงๆแล้วบางคนนี่ย้านไปเลยบ่อยากขี่ไปเลยว่าซั่น แบบเพิ่นนี่เพิ่นก็ว่า อ้ายก็บ่มักเด้นี่อ้ายก็ย้านอยู่ว่าสมัยอ้ายย้านอยู่ บ่ อันพูดคนอื่นก็ย้านคือกันแต่ว่าบ่แม่นว่ามีแต่เขาย้านเด้ คนมักก็มีเด้ถ้าลางคนนี่เขามักแฮงเขาเข็นม้าเขาโดดใส่ ม้าก็มักกันไผขี่ดีนี่ม้าก็มักคือกันคันไผขี่บ่ดีนี่ม้าสิซีดลง อืม ซุ่มที่เขาซีดลงขี่บ่ได้นี่เขาคันคนซุ่มหนักหลายๆนี่เขาสิเอาล้อมาเด้ เขาสิให้ขี่ล้อเด้ บ่แม่นล้อแบบเกวียนเป็นจังซั่นบ่แม่นล้อคือแบบ เป็นสัตว์ที่ผสมกันระหว่างม้ากับลา มันออกมามันก็สิเขาเอิ้นว่าล้อ ล้อนี่มันสิรับน้ำหนักได้ดีบัดเถาะ อืมมันสิเอารับน้ำหนักได้เพราะมันเป็นมักมันขนของเก่ง เออคันคัน คันผู้ใดแบบขี่บ่ได้หรือว่าน้ำหนักหลายอ้วนๆจังซี่ผู้ใหญ่ๆจังซี่ เขาส่วนใหญ่เขาสิให้ขี่ล้อเออ แล้วก็ <laughs> มันมีเรื่อง สมมุติว่าเฮากำลังสิแล่นเฮาเฮากำลังฝึกฝึกย่างอ้อม ฝึกย่างอ้อมสนามนี่ ก็บ่เท่าใดดอก ที่แรกๆนี่ ตอนหลังมานี่สิมีหมู่เดียวกันนี่ล่ะซุ่มเดียวกันนี่แหละรุ่นเดียวกันนี่ ก็สิ หาทางแกล้งกันเนี่ย กูสิเฮ็ดจังได๋นี่ ให้บักอันนี้มันตื่นแบบหยอกกันนี่ละบ่ได้มีความคิดร้ายอิหยังดอก พอจะมาย่างกายมาบัดนี้ พากันจาดมาเด้ <laughs> พากันจาดมาฮ้องเฮ้จังนี้ม้ามันก็ตื่นก็แล่นไป ตกม้าก็มี ม้าแล่นอ้อมโอ้ยเอากระแทบบ่อยู่แต่ส่วนใหญ่ก็บ่บ่มีอันตรายหลายดอกก็สิมีครูฝึกเพิ่น เพิ่นฮู้วิธีอยู่เพิ่นม้าเป็นหยังมาเพิ่นปั๊บทันทีม้าก็รู้จักทันทีเลยเพราะว่าเพิ่นมีความชำนาญแล้ว อืม นี่ก็คือ เป็นเรื่องเล่าของทหารม้าที่เพิ่นบ่ค่อยบ่ค่อยมีผู้ใดมาเปิดเผยดอก นอกจากทหารม้าที่ อยู่นำกันน่ะสิรู้จักสิรู้จักเรื่องเล่าแบบนี้ เป็นเรื่องเล่าที่มันม่วนดี อืม ทหารม้านี่ขับรถถังนี่บ่ย้านครับ แต่ว่าคันขี่ม้านี่ <laughs> บ่อยากขี่หลายคน หลายคนบ่อยากขี่ในร้อยคนเอาคิดคิดเป็นว่าร้อยคนนี่ผมว่าบ่ถึงบ่ถึงยี่สิบคนดอกที่มักนะ อืมตามที่พี่เขาพี่เขาบอกให้ฟัง อืมบ่เกินบ่เกินยี่สิบคนน่ะนอกนั้นก็สิย้านมันต่อไปโดยเฉพาะ การจาดม้าของซุ่มเดียวกันนี่แหละหยอกกันนั่นแหละ หยอกกันเรามาเว้ากันม่วนหรือผัดเป็นทั้งสัตว์ทั้งสี่เว้าหยอกกันอยู่เพราะนั้น บางทีอะไรทุบอะไรตีหยอกกันก็มีอะไรเตะกันเล่นก็มี อืมหรือว่าแกล้งกันมาต่อไป แล้วบางทีขึ้นมาอยู่หลังๆว่านี่ขึ้นมาว่าตีหน้ากันเนี่ยมึงห้ามกวนกูเด้อมึงห้ามมาจาดม้ากูเด้ออยู่เนี่ยนั่นกันนั่นก็หัวล้อกันเป็นเรื่องสนุกตลก ของทหารม้าเพิ่นเป็นเป็นมุมอีกมุมนึง เป็นแง่มุมอีกมุมนึงที่เฮาเฮาคนไทยบ้านเฮาได้บ่รู้จักก็สิมีแต่ทหารม้าเพิ่นรู้จัก เออ อ่าคนมักก็มีครับบ่แม่นว่าคนบ่มักก็มีนั่นเป็นวิชาที่ เอ่อเพิ่นบังคับ ทหารม้าก็ต้องขี่ม้าเป็นคือว่าล่ะ อืม แต่ว่าการขี่ม้านี่ส่วนใหญ่คนตัวน้อยๆเด้อ ส่วนใหญ่คนผู้น้อยๆนี่สิ สิขี่ม้าได้ดีเห็นว่าจ็อกกี้นี่ส่วนมากสิมีแต่คนน้อยๆคนใหญ่ๆนี่ขี่ไว้แล้วครับม้าหลังหักพอดีคนใหญ่ๆต้องขี่ล้อ ต้องขี่ล้อ อ่าแล้วก็ เรื่องเล่าของทหารม้าเรื่องขี่ม้าเนี่ย เพิ่นบอกว่าเป็นเรื่องเป็นเรื่องเล่า เดียว แทบว่าสิเป็นเรื่องเล่าเดียวก็ได้ที่ ทหารม้ารุ่นเก่าๆเพิ่นว่า ไปเยี่ยมหมู่เนาะหมู่กับมันลางคนนี่นอนติดเตียงฮะลางคนก็อาการบ่ดีแล้ว อ่าอาการบ่ดีแล้วหมอบอกว่าอยู่ได้อีกบ่โดนแล้ว อืมหมู่ไปก็ถึงใส่เครื่องซอยหายใจ เครื่องซอยหายใจเครื่องแบบร่างกายบ่ไหวแล้วนะ อาจสิป่วยเป็นนั่นเป็นนี่ก็เรื่องของเพิ่นเนาะลูกลูกเอ่อโรคภัยมามามาเยี่ยมมาเยือน อืม คันเว้าเรื่องขี่ม้าปั๊บนี่เป็นเรื่องเดียวเท่านั้นนะครับที่ คนนอนป่วยอยู่นี่ ยิ้ม อ่า เพิ่นบอกให้ฟังเป็นเรื่องเดียวที่คนนอนป่วยยิ้ม ยิ้มแล้วก็มันลางเที่ยกับตอบโต้เว้ากับเฮาได้ เรื่องอื่นเพิ่นลางเที่ยเพิ่นนอนซื่อๆแต่ว่าคันเว้าเรื่องขี่ม้านี่ เอ้ยเป็นจังซั่นจังซี่เด้อยิ้มขึ้นมาเลยครับมันลางเที่ยนอนเครื่องหายใจพะงาบพะงาบยิ้มขึ้นมามื่นตาขึ้นมา นี่แหละมีเรื่องเดียวครับเรื่องขี่ม้าเนี่ยเป็นเรื่องที่ฝังใจของทหารม้าทุกคน ฝังใจในแง่ลังเทียเฮากับอาจสิว่า <laughs> ย้านม้าแต่ว่า มันเป็นความประทับใจฝังใจเฮา อืม เมื่อว่าผู้ใดเป็นทหารม้าครับ ถามเมื่อใดกันคันผู้เว้าผิดไปก็ แสดงความคิดเห็นมาติชมได้เด้อครับ ผมกับฟังมาจากรุ่นพี่ คันแม่น ว่าเอ้ยมันบ่แม่นดอกเมื่อหาตัวคนอันนี้กับผมก็ยอมรับแต่ว่า ผมว่าบ่นั่นดอกเพราะว่ารุ่นพี่ผมก็ยืนยันแล้วผมได้คุยกับทหารม้าหลายคนหมู่ก็มีรุ่นน้องก็มีก็จะว่าเป็นประกันเปรียบเลย อืม แต่ว่าคัน ผมเว้าหยังผิดพลาดไปหรือว่าข้อมูลบ่ครบก็ แจ้งมาได้ครับแจ้งมาได้บ่เป็นหยังเพราะว่าผมก็อยากให้ เอาความรู้มาเว้าเนาะเป็นเรื่องความหลังที่ รุ่นพี่เพิ่นเพิ่นก็บอกว่าเพิ่น อยากให้เอาลงไว้อยู่ เออเพราะว่ามันบ่เสียหายหยังดอกอืม เป็นความทรงจำของทหารม้าเพราะว่าทหารม้าเนี่ยเพิ่นฮักกัน รุ่นพี่รุ่นน้องเพิ่นฮักกันครับ มีหยังเพิ่นก็กลมเกลียวกัน ผมก็ได้ยินมาหลายหลายหม้องกันละว่าทหารม้านี่เพิ่นมักเพิ่นฮักกัน สามัคคีกันมีหยังก็ซอยเหลือกัน บ่ทิ่มกันวันเถาะ อืม อ่าก็เลยก็ขอ ขอบคุณรุ่นพี่ที่ให้ข้อมูลเนาะครับเนาะทุกคนที่ให้ข้อมูลแล้วก็ให้กำลังใจมา คัน จังใดก็ ผิดพลาดใดผมก็ขออภัยเว้าบ่ถูกบ่ต้อง เกินไปหรือว่าบ่ผิดบ่บ่ ผิดพลาดคลาดเคลื่อนไปก็ต้องขออภัย ต้องขอบคุณแน่ซึ่งนำขอบขอบขอบคุณพร้อมขออภัยพร้อมนะครับเนาะ เดี๋ยวมื้อหลังคันมีข้อมูลหยังก็บอกผมได้ครับผมก็สินำเสนอ ให้คนภายนอกเขารู้จักในเรื่องที่ดีๆผมสิบ่เว้าหลายไปกว่านี้ผมสิเว้าเท่านี้แหละอย่างอื่นผมสิบ่เว้าผม ก็เว้าแล้วมันคลาดเคลื่อนผมสิเว้าเฉพาะที่ผมได้รับข้อมูลมาเนาะครับเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับสำหรับ เอฟ ซี ผู้ใด อ่า เห็นแล้วก็มักหรือว่าจังใดก็แสดงความคิดเห็นมาได้ครับอ่าผมย่อม ที่รับฟังเบิดทุกอย่าง อ่า อ่าแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็สิดีครับ อ่าบ่ได้บังคับแต่ว่ากับ ผู้ติดตามผมมันหน่อยเนาะ นี่ไม่เรื่องผมต่อไปผมก็สินำเสนอเรื่องเล่าในอดีตที่ผมพอจะจำความได้ผู้เฒ่าผู้แก่เว้ามา เอาว่าว่าเป็นตัวอย่างให้ อาจจะตรงกับของผู้เพิ่นก็ได้ นะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ เอาไว้เท่านี้ครับขอบคุณข้อมูลรุ่นพี่ แล้วก็ ขออภัยถ้าเกิดผิดพลาดไป อันใดบ่ดีก็ให้อภัย ผมในเด้อ <laughs> สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ